เดินมาแล้ว โอ้ย แฮนด์บอล แฮนด์บอลครับ ไม่รู้จังหวะไหนด้วย ในสนามไม่เห็นครับ ประเด็นคือในสนามไม่เห็น งงไปหมดเลยแฟนชลบุรีตอนนี้ ตอนนี้ฐิติพันธ์อยู่ที่บอล เป็นฐิติพันธ์นะครับ ทำหน้าที่ อ่าเปลี่ยนคน เปลี่ยนคนยิงครับ นี่เป็นช่วงท้ายเกมนะครับอะไรก็ไม่รู้ กรรมการเหมือนจะต้องเช็ค VAR อีกแล้ว VAR อีกแล้วอะไรวะ โหดราม่าแน่นอน อะไรอีกวะเนี่ย เอาอีกแล้ว VAR อีกแล้ว อะไรวะ ยิงออกไปยิงออกไป